วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย พี่แอนดี้เตรียมตัวไปทำงานละ หัวจอยนี่มันเป็นแผล ก็มันลอกสะเก็ดออกมามันก็เป็นแผล <laughs> รายงานเขาไม่ใช่บางคนท้วงจอยไงทุกคน บางคนก็หาที่ติอยู่ ไม่สวยแถมมีแผลเป็นบนใบหน้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ด่าผัวเยอะขี้กากขึ้นหน้ามั้ง ไปละ บายแอนดี้ Say bye bye แดน ไปละ ทุกคนไปทำงานละที่รักจอยใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเห็นไหม เดี๋ยวสายๆหน่อยจอยจะเดินไปรับลิ้นหมูจ้ะนะ ไปรับลิ้นหมูสั่งลิ้นหมูไว้3 โล เพื่อนสั่งด้วยจ้ะจอยโลนึงจอยจะลองเอามากินจอยไม่เคยกินลิ้นหมูสักทีนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย แล้วก็เพื่อนสั่ง2 โลจ้ะจอยก็จะเดินไปเอาที่ร้านเพื่อนพี่แอนดี้แหละ ไปละไปทำงานละ ช่างมันเถอะเนาะบางคนบอกว่าย้อมสิคะน้องจอยจอยย้อมทุกอาทิตย์ไม่ได้นะทุกคน ผมร่วงพอดีถ้าจอยย้อมทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อ่ะผมจอยนี่จะร่วงแบบ ออกมานี่ คงจะเป็นหัวโล้นนะเพื่อนๆนะ ย้อมบ่อยไม่ได้จ้ะนะสารเคมีมันตกค้างใน หนังหัวจอยยิ่งหนังหัวจอยไม่ดีอยู่เพื่อนๆบางคนบอกย้อมสิคะโกกสิคะ คุณคิดว่าจอยไม่โกกเหรอทุกคนสมัยก่อนที่มันขึ้นมานิดๆหน่อยๆจอยก็โกกโกกได้ไม่พอ 3-4 วันนะผมจอยมันเป็นคนที่ว่าผมยาวเร็ว มันก็ยาวเพื่อนๆมันก็ยาว พอจะให้จอยย้อมอาทิตย์ทุก3 วันมันเป็นไปไม่ได้จ้ะนะ จอยนี่อย่างมากจอยอยากให้มันได้สักเดือน2 เดือนอย่างเงี้ยมันจะขาวยังไงก็ปล่อยมันเถอะจ้ะ ดีกว่าเพื่อแบบว่าย้อมไปทุกวันทุกวันเนาะผมร่วงผมเสียอย่างเงี้ย ไม่แถมไม่สวยอีกทีนี้ ไปกันใหญ่เลย อาจจะ ยิ่งย้อมก็จะยิ่งผมร่วงทุกคน มันขึ้นตามวัย ไอ้ที่ว่าทำไมหัวใสแมบเรียบมัดเนี้ย ทาเจลจ้ะเจลที่ได้มาจากหมอ เอาไว้ทาไอ้หนังหัวที่มันลอกๆอ่ะเพื่อนๆหนังหัวมันไม่ใช่ขี้รังแคนะหนังหัวลอกๆอ่ะ นะเอามาทา โดยที่เราไม่ต้องไปกงไปเกาไปแคะไปให้มันแบบเป็นสะเก็ด ให้มันเป็นไอ้หนังที่ตายแล้วลอยขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแทะให้เป็นเลือดออกเงี้ย อาจจะแล้วก็อาจจะ ทาไม่ได้ทาทุกวันนะ อาทิตย์หนึ่งทาครั้งหนึ่งเงี้ย อาจจะทุกคน มาย้อมบ่อยๆไม่ได้หรอก ผมร่วงไม่ย่าจอยสามีจอยนี่บ่นตลอดแหละขนาดเดือนนึงนี่ย้อมครั้งหนึ่งนะ <laughs> ยังโดนบ่น ยังโดนสามีบ่นบอกว่าเธอไปย้อมบ่อยๆอ่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพ ผมและหนังศีรษะนะ ย้อมบ่อยๆขึ้นมานี่ไอ้นี่เลย เนาะ ผมร่วง เธอก็จากที่เธอเป็นคนที่มีเส้นผมบนหัว เธอจะกลายเป็นคนที่หัวโล้นน่ะเขาว่าจอยอยู่ ย่าก็บอก "It's not good to dye your hair so so many time" อย่างเงี้ยอยู่ ย่า คือย่าก็บางทีเขาอาจจะคิดว่าเนาะความคิดเองนะนี่คือคิดไปในทางที่ตลกเนาะ ย่าคงอยากจะให้เราหัวสีขาวเหมือนย่านะไปทางไหนเขาได้เหมือนเพื่อนกันเนาะ แต่ลูกสะใภ้จะดูแก่กว่าแม่ย่าอีกทั้งหัวทั้งหน้าตาอย่างเงี้ยแม่ย่านี่ผมอาจจะเป็นคือฝรั่งอะผมขาวเขาก็ดูไม่แก่ใช่ไหมล่ะทุกคนเพราะหน้าเขายังเด็กอะถ้าหน้าผิวพรรณเขาดีเงี้ยเขาก็ดูเด็กกว่าเราเงี้ยพอจอยไปเดินกับย่าก็เดินคู่กับย่านะเหมือนกับแบบ คนรุ่นเดียวกันอะนั่นแหละย่าจอยเขาต้องมีแผนการความคิด <laughs> เราคิดไปทั่วนะคิดเองเออเองเนาะ นั่นแหละทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะเส้นผมบนหัวจอยอะว่ามันขาวแล้วน้องจอยต้องย้อมนะคะ คุณไม่ได้อยู่กับจอยทุกวันคุณจะไม่รู้หรอกว่า จอยย้อมบ่อยขนาดไหนนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ ผมจอยมันเป็นคนที่ผมยาวเร็วทุกคน มันยาวเร็วทีนี้มันก็จะขึ้นมาเร็วมากอะสีขาวอะนะเป็นตอๆแล้วมันชอบทำให้แบบมันมาขึ้นตรงที่แบบว่า ตรงไหนที่แบบเปิดเผยมากๆ คือหน้าอับอายที่สุดก็ตรงข้างๆนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆ คือของจอยนี่มันทุกเส้นผมนะคะ อันนี้วันนี้ก็มาพูดเรื่องหัวงอกก่อนที่จะไปรับ ลิ้นหมูจ้ะนั่นเนี่ย เห็นไหมแหวกแหวกมาอย่างเงี้ยเหมือนกับเห็ดโคนอะเหมือนกับเห็ดโคนขึ้นขึ้นเป็นตอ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 ขึ้นอะเนาะถ้าว่าจอยไปป่าเห็ดแล้วจอยเจอเห็ดคล้ายๆเหมือนกับที่ว่าหัวจอยผมงอกขึ้นเนี่ยจอยจะดีใจมากเลย นี่อะไรเนี่ยขึ้นแต่อยู่บนเนี้ย สวยสวยใครว่าไม่สวยก็ช่างสวยสวยที่สุดจอยสวยสาวด้วยอย่างเงี้ย <laughs> ชมตัวเองมันไม่มีใครชมไง เนาะทั้งสวยทั้งสาวจะเอาอะไรคนอายุย่าง47อ่ะเพื่อนๆ เออ อีกไม่กี่ปีก็จะ50ละได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญขนาดไหนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะ จอยจะพาเพื่อนๆออกไปเอา นี่จ้ะเมืองที่จอยอาศัยอยู่ทุกคน เดินไปรับ ลิ้นหมูจ้ะนู่นเพื่อนจอย You alright? Good. ยืนขายไอ้ดอกป๊อปปี้อยู่จ้ะ ใกล้จะถึงวันทหารเพื่อนซิดนีย์สามีจอย แอนดี้ขับรถผ่านอยู่ พี่แอนดี้ ไป ร้านขายเนื้อใกล้จะถึงแล้วทุกคน นี่ไง ร้านขายเนื้อ เขาอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวจอยจะแวะไปหาเพื่อนก่อน แล้วค่อยกลับมา คนกำลังเยอะอยู่ อันนี้ร้านขายของหวาน ทักเพื่อนก่อน ก่อนที่จะไปเอาเนื้อ เพราะว่าคนเยอะ เพื่อนๆ ดู ต้นไม้นะ ใบไม้ร่วง ได้มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวจอยไปถึงบ้านจอยจะให้ดูนะคะ ว่าลิ้นหมูอะเป็นยังไง จอยสั่ง 3 โล 1 โลสำหรับจอย 2 โลสำหรับเพื่อนจอยจ้ะ จอยไม่เคยกินลิ้นหมูอะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คิดว่าเมนูอะไรมันอร่อยอะ เห็นนะเขาบอกว่าเอามาต้มเสร็จ เอาไปย่างหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนก็บอกว่าสตูอะ สตูลิ้นหมูอะ เห็นเขาบอกว่าถ้าลิ้นวัวมันจะหยาบ เออ มันจะไม่แซ่บ ไปทุกคน เข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าช่องกัน ถึงบ้านแล้วนี่ โลละ เกือบมันก็ 3 ปอนด์แหละ ขาดแค่พีเดียวอะเพื่อนๆ นะ หูหมูเนี่ยจอยจะให้เพื่อนจ้ะนะ เพื่อนจอยอะเขาตัดให้จอย เขาตัดให้จอย ให้จอยฟรีอะนะ เพื่อนที่ขายอะ จอยก็จะเอาให้น้องใหม่ไป เพราะว่าจอยอยู่ใกล้ จอยกินตัวไหนก็ได้จ้ะ อันนี้ก็ เนี่ยก็ได้โลนึงแล้วเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย 3 ปอนด์อะนะคะเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็ของพี่แหม่มกับของน้องใหม่ อันนี้ เดี๋ยวเขาก็จะมาเอาตอนช่วงสายๆ จ้ะ จอยก็จะเอาแกงออกให้เขาด้วย อันนี้ของน้องเขา แล้วก็จอยก็เอา ได้ของมาจากโรงทาน ไม่ใช่ว่าจอยจะกินคนเดียวนะทุกคนนะ จอยเอามาเผื่อน้องใหม่ด้วยจ้ะ เห็นจอยเอามาน่ะ ถ้า FC ท่านใดเห็นจอยอยู่โรงทาน เห็นจอยตักเอา ตักอันไหนที่เขาไม่กินอ่ะ แล้วจอยก็ตักมาเผื่อคนที่เขาไม่ได้ไปอ่ะนะจ๊ะ เผื่อเพื่อนจอยคนที่ไม่ได้ไปกับจอยอ่ะจ้ะนะ จอยก็เอามาเผื่อน้องใหม่ อันนี้ก็ของน้องใหม่ อันนี้ของจอย เมนูอะไรที่เพื่อนๆ ชอบเอามาทำทานเพื่อนๆ ได้ประมาณกี่ลิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลิ้น ห้าลิ้น ก็ประมาณถ้าบ้านเราก็ 100 กว่าบาทอะนะ 100 กว่าบาท เพราะว่าค่าเงินอะต่อปอนด์ตอนนี้ก็ประมาณ 43 บาท ถ้าแลกเงินกับซุปเปอร์ริชนะ 43 บาทต่อปอนด์ ก็อันนี้ก็ประมาณ 3 ปอนด์ 3 คูณ 43 บาท หรือ 42 บาท อย่างเงี้ย แต่ค่าเงินมันขึ้นลงทุกวินาทีนะเพื่อนๆนะ มันค่าเงินที่แบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินอะมันไม่ได้อยู่ตายตัวตลอดนะทุกคน มันมีขึ้นมีลงจากทุกวินาที มันก็เหมือนหุ้นนะคะ น่าจะบาง ทำไมจอยถึงบอกราคาเป็นเงินไทย เพื่อนๆบางท่าน พี่ๆบางท่าน บางคนเขาก็อยากจะทราบแต่ว่าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ คนไหนรู้ไปก็ คนไหนที่รู้แล้วว่าราคาเงินเท่าไหร่ก็ผ่านไป คนไหนที่เขายังไม่รู้เขาอยากรู้จอยก็เลยต้องบอกเอาไว้จ้ะเนาะ ไม่อยากมานั่งตอบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเพื่อนๆ มันบางทีคอมเมนต์มันเยอะ มันก็จะมานั่งตอบคำถามเดียวต่อต่อตัวมันก็เราค่อนข้างจะลำบากสำหรับจอย เพราะจอยก็มีงานมีการอย่างอื่นต้องทำเนาะ จอยก็เลยมาแบบว่าให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเนาะ ปอนด์หนึ่งกี่บาทอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนนี่ มาเนี่ย นี่จ้ะ แล้วก็อันนี้ของน้องใหม่กับพี่แหม่มแล้วก็หูหมู อย่างเงี้ยจ้ะ มีอะไรก็แบ่งปันกันจ้ะทุกคนนะ อยู่ต่างแดน แต่หูหมูนี่จอยก็อยู่ที่นี่ถ้าจอยอยากจะกินจอยก็ไปซื้อได้จ้ะทุกคนเนาะ เพราะว่าเห็นน้องใหม่บอกก็ไปซื้อร้านจีนนี่คู่หนึ่งอะ 3 ปอนด์นะ อันนี้ได้ฟรีจ้ะ ก็เลยให้น้องเข้าไป เราอยู่ใกล้เราทำทานตอนไหนก็ได้จ้ะทุกคน โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย